สวัสดีครับ พบกันที่ช่อง TDEDCLUB กันอีกเช่นเคย วันนี้จะพาไปทำกำไรจากการวิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่ายูโรป้าลีกเกมในรอบเพลย์ออฟนัดแรกคู่ระหว่าง เอฟ ซี ทเวนเต้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมโบโดกลิม เรทราคาคู่นี้เปิดมาที่เจ้าบ้าน เอฟ ซี ทเวนเต้เป็นฝ่ายต่อราคาที่ครึ่งลูกลบสิบครับ จะลงเตะกันที่สนาม The Grolsch Veste เวลาตีสามตรงของค่ำคืนนี้ ทัศนะในเกมนี้นะครับ เจ้าบ้าน เอฟ ซี ทเวนเต้เนี่ยมีความมั่นใจสูงครับ หลังจากฟอร์มในลีกดีขึ้น โดยในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาพวกเขาพลาดชัยชนะอย่างน่าเสียดายครับ หลังจากเสียแต้มในช่วงท้ายเกมในลีกของตัวเองจากการเสมอกับฮิเลนวีนมาสามประตูต่อสาม ขณะที่โบโดกลิมนะครับทีมจากนอร์เวย์ก็คว้าแชมป์ลีกในประเทศได้อย่างยิ่งใหญ่ในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งถือว่าเป็นความสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจมากนะครับ แม้ว่าโบโดกลิมจะสามารถสร้างปัญหาให้กับทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปในยูโรป้าลีกในฤดูกาลนี้ก็จริงนะครับ แต่ทว่า เอฟ ซี ทเวนเต้ยังคงมีสถิติที่แข็งแกร่งในบ้านตัวเองครับ อย่างไรก็ตามนะครับโบโดกลิมแม้ว่าจะเจองานที่ยากลำบาก แต่ทีมแชมป์จากนอร์เวย์ก็มีข้อดีจากการได้พักมาเต็มๆครับ ดังนั้นน่าจะมีลุ้นที่จะไม่แพ้กลับออกไปได้ครับ เกมนี้เดี๋ยวจะให้บอลลองครับ เห็นควรเลือกเชียร์โบโดกลิมเหมาะสมกว่าครับ เอาละครับ ขอให้ปังๆกันทุกคนนะครับ ชอบก็จัดขัดก็สวน ใครที่ยังไม่มีที่ลงทุนนะครับ ผมจะส่งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้กับช่อง TDEDCLUB ของเราด้วย เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเรา สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ